สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WayTnews รายการข่าวสารความจริงเรื่องราวที่ชาวโลกได้ติดตาม และชาวไทยก็ต้องรู้ครับ รายละเอียดของเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน B3 B5 B6 โปรไบโอติกแลคโตบาซิลลัสพาราคาเซอิ
อัลยาซีราได้มีการรายงานเมื่อวานนี้วันที่ 7 กรกฎาคม ถึงความน่าไม่อายของเหตุผลที่กองทัพเอลได้เข้าทำลายโรงเรียนในกาซาไว้ว่าการทำลายโรงเรียนครั้งล่าสุดนั้นคือการทำลายโรงงานอาวุธของกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลสกองทัพเอลได้มีการระบุว่าการปฏิบัติการทางการทหารต่อพื้นที่โรงเรียนในกาซาเนื่องจากสถานที่ดังกล่าวถูกใช้เป็นที่หลบซ่อนและเคยเป็นโรงงานผลิตยุทโธปกรณ์ของกลุ่มปกป้องดินแดนชาวปาเลสโดยสังฆราชแห่งลาตินได้ออกมาประณามอย่างรุนแรงต่อการโจมตีพลเรือนหรือการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ใดๆที่เป็นเจตนาทำร้ายพลเรือนที่อยู่ภายนอกพื้นที่ของการรุกรานสังฆราชแห่งลาตินระบุในแถลงการณ์เจ้าหน้าที่กาซาได้เปิดเผยครับว่ามีผู้ถูกดับชีพอย่างน้อย 16 รายและบาดเจ็บอีก 75 รายจากเหตุการณ์โจมตีโรงเรียนของสหประชาชาติในกาซาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนด้านของเอลได้มีการระบุว่าตนเองนั้นเข้าไปทำลายกลุ่มนักรบที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผู้คนพลัดถิ่นที่โรงเรียนอัลยาอูนีเท่านั้นเองข่าวต่อมายังคงเป็นสถานการณ์ของผู้บริสุทธิ์ในกาซาโดยอัลยาซีราได้มีการรายงานเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันครับว่าเกิดการอพยพอย่างเร่งด่วนในกาซาหลังกองทัพเอลได้มีการสั่งการอีกครั้งอัลยาซีรายืนยันว่าประชาชนและผู้พลัดถิ่นกำลังอพยพออกจากพื้นที่บางส่วนของเมืองกาซาหลังจากกองทัพเอลสั่งให้พวกเขานั้นย้ายออกจากพื้นที่ที่ทุฟฟาดารัชและโอลซิตี้ทันทีฮินคูดารีผู้สื่อข่าวอัลยาซีราได้มีการรายงานจากเยลเอลบาลาระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ใกล้กับย่านชูจาเยียซึ่งเกิดการโจมตีอย่างหนักจากทหารของเอลโดยผู้อพยพได้บอกกับคูดารีว่ากองทัพเอลไม่ได้หยุดการใช้กระสุนจริงและยุทโธปกรณ์หนักต่างๆขณะที่พวกเขานั้นกำลังหลบหนีการอพยพดังกล่าวเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่มีคำสั่งที่คล้ายกันนี้ออกไปยังพื้นที่ทางตะวันออกของข่านยูนิสซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนถึง 250,000 คนชาวปาเลสเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนพวกเขาจะยังคงเป็นเป้าหมายอยู่ดีคูดารีได้กล่าวมาที่ความห่วงใยของชาวโลกอีกฝั่งหนึ่งครับอัลยาซีราได้มีการรายงานว่าการหยุดยั้งอาชญากรรมของเอลไม่ควรเป็นการเจรจาเพื่อบังคับดำเนินการแต่ควรเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการตามหลักมนุษยธรรมมาตั้งแต่แรกซาร่าลีอาวิทสันผู้อำนวยการบริหารองค์การ Democracy The Arab World Now ได้กล่าวว่าการอดอาหารของประชาชนการเข้าดับชีพพลเรือนอย่างน่าไม่อายการทรมานชาวปาเลสในเรือนจำการหยุดยั้งอาชญากรรมของเอลนั้นไม่ควรอยู่ภายใต้การเจรจาธรรมดาเช่นเดียวกับผู้ที่ลงมือสังหารก็ไม่ควรเจรจาว่าจะดับชีพผู้คนอีกต่อไปกี่คนถึงจะหยุดยั้งได้เธอได้แสดงความคิดเห็นต่อรายงานว่าข้อตกลงการหยุดทำลายจะทำให้รถบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม600คันนั้นเข้าสู่กาซาทุกวัน และหลังจากมีคำถามว่าเหตุใดจึงไม่มีการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในปริมาณนั้นในเวลานี้เดี๋ยวนี้เลยสำหรับข่าวสุดท้ายอัลยาซีราได้มีการรายงานครับว่าเป็นการยืนยันอย่างหนักแน่นของฝั่งเอลการสงบศึกในกาซาจะไม่หยุดการต่อสู้กับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเอลได้กล่าวว่ากองทัพยังคงต่อสู้กับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอนต่อไปแม้ว่าประเทศของเขาจะบรรลุข้อตกลงการหยุดโจมตีกับกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลสและกลุ่มพันธมิตรในกาซาแล้วก็ตามโยอาฟกัลลันได้กล่าวว่าคำสั่งทางการทหารภาคเหนือชัดเจนว่าแม้ว่าเรานั้นบรรลุข้อตกลงทางภาคใต้เราก็ยังสู้ต่อไปในภาคเหนือจนกว่าเราจะทำให้กลุ่มฮิสบุลลอฮ์ยอมรับข้อตกลงที่เราต้องการฟื้นฟูความปลอดภัยให้กับประชาชนของเอลเท่านั้นกองทัพของเอลและกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ได้มีการเข้าปะทะใส่กันแทบทุกวันนับตั้งแต่เอลได้เปิดฉากรุกรานกาซาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาติดตามข้อมูลข่าวสารความจริงแบบนี้ได้ที่ WayTnews กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือจะดาวน์โหลดไว้เพื่อนำไปโพสต์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆทำได้นะครับเพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTnews
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคนโปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน